สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลเนาะ ยายวันมาทำคลิปเนาะ มาทำ วันนี้ยายวันได้มาเขื่อน เขื่อนอะไรนะ เขื่อนหนองหวายเนาะเราเรามาดูกัน เออ มาดูคลิปกันเนาะ ลงซ้ำก็ได้นะเนี่ยเออ ตอนนี้มาอีกแล้วมาหาปลาอีกแล้ว เมื่อกี้แกเอาคงเอาขึ้นไปขาย
มาลอยมากก่อน
ไปขายแล้วพ่อตา ไปขายแล้วบ่
ไหน
เอาไปขายแล้วบ่
ไหน
เมื่อกี้น่ะ
ไปไปแล้ว
บ้าเด้อ หมูหมูเลยเนาะวันนี้เนาะ
โลนึงแล้วโลกลัวทำแล้วว่าไง
บอก
มันกินเหลือ
ที่เหลือนั่นบอ ห้าร้อยได้แล้วติ
หกร้อย
โว้ยเอาโว้ยดูนั่นนั่น อู้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเร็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 ว
ได้เจ็ดร้อย
โอ้ได้เจ็ดร้อย
อืม
อาติโท โอ้ยแต่แต่แต่ตัวนั้นออกแล้วตัวนั้นออกแล้ว
เจ็ดร้อย
ก็ได้เจ็ดร้อยอีวะ
ไหนครับ
เปิ้นว่าได้ไปเจ็ดร้อยแล้วอีวะ
ไหนล่ะ โอ้หายากนะครับนี่
เนาะ
โลละ
จะบอกนั่นขึ้นบอกเราอยากได้คลิปด้วยนี่
ผู้ใดล่ะ
เรานี่แหละจะเอาคลิป
บอกครับ โอ้ไทยเอาลงครับไทยเอาลงครับไทยเอาลง
บอกเขาเขาจะให้ตัวเองสวิงขึ้น <laughs>
เราเป็นดาราเราเป็นดารา
ฮะ เนาะ เก็บขึ้นมานะเราอยากเห็นนั่นแหละ อันนี้เมื่อกี้เอาไปแล้วนะ
ครับ
อันนี้นี่ลงมาเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
ปาติโทปะตะปะตะปะตะธรรมโมสังโฆเหียเตอะ
บักเล่ไปโพดเนี่ย
อ่าติโทติโท
เอาวันบักเล่ไปบางเนี่ย
ธรรมโมสังโฆ
ว่าสิทาเจ้าวันถาบ่ไหว
บอก
ต้องมาก็
โน่นนี่
โอ้บักฮาลี่บ่ขอท่าเว้ย
โน่นนี่ ได้บ่นี่สักสามสิบห้าสิบตัว เนาะ
บ่ถึงเนาะครับประมาณยี่สิบนี่ล่ะได้อยู่ดอก
โอ้ยเนาะ เร็ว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 ใครอยู่แถวนี้มาเอาป่า
เยอะหลายโพดนั่นแล้ว
ว้าว เอาเยอะๆไปการเตี้ยวมัน เดี๋ยวดูดูสิเนี่ย
ไม่ละมา
เออบ่ได้จ้อย มันตาใหญ่เนาะบอก
ครับผมหวาน ครับผมหวานด้วยครับแบบนี้ก็ได้ เขาได้เป็นเขาได้ครับตัว
นี่เดี๋ยว ดินดองแดงดองแดงเลยเนี่ย
ครับเลย อันพูดไฟปะครับ
แค่ปลดซอยบ่ครับ
อ๋อ คุณพูดไฟปะครับ โอ้ยเห็นมาจากคนบนปะครับ
<laughs> เจ้าบ่เอาอันนั้นขึ้นบ่ จะไปถ่ายที่เอาขึ้นนั่นอยู่ อุ้ยเนาะ บ่บ่มีบ่อยเนาะ
ครับปีละเที่ยล่ะครับ
บอก
ครับมันขึ้นมาปีละเที่ยปลา
อันนี้มันขึ้นมากี่วันละ
พอแต่เพิ่งจะขึ้นมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้
ครับ
โอ้ย เห็นมาดามว่าถ้ามันขึ้นเยอะๆก็คนเต็มนี่วะ
ครับ
เห็นบ่
แม่นครับเพราะว่าปกติมันก็ปลามันก็รอเลี้ยงตลอดแต่บัดนี้ช่วงช่วงที่มันประมาณสองอาทิตย์ปลาบ่ขึ้นเลย
บอก
แม่นครับบ่มีปลาเลย
สองอาทิตย์บ่มีปลาขึ้น
บ่มีเลยครับ
กำลังมือนี่
ครับมันขึ้นมามื้อนี้ล่ะ
โอ้ มันจะมาให้ยายถ่ายมือนี่
ฟังนะครับ
ไปโลด
จังบ่เนี่ยตุ้ย
อืมได้จักสัว
อ่ะ
อัน
ตัวนั้น
ได้เยอะอยู่
ไอ้หวนเราก็ว่ามันบ่ถึก
แต่เราวันนี้นะ มันหมด
นี่นี่เป็นแตบเลย
แต่เราทาง
เป็นเป็นแตบเลย เอฟ ซี
แต่เราทางเลย
ได้อยู่บ่โอ้เจ้านี้ก็ได้
หัวบ่
ได้อยู่
เก้า
ไม่ฟาวก็ดีแล้วเนาะ ได้สักห้าตัวบ่ฟาวก็ดีแล้วจ้า ถ้าเรายกยอก็ไม่ได้เนาะน้ำมันแรง
บ่ได้หรอกครับ มันคนเคยเขาเจ้าเคยมาโยกอยู่
บ่เข้า
ครับมันบ่ได้ แล้ววันนี้มันถ้ามาโยกจังซี่มันก็เต็มเต็มนาดางคนแหก็บ่มีหม้องหว่าน
แมน
ครับมันก็เลย
นี่ให้พ่อหรอก
<laughs>
มันก็เลย <laughs> ต้องแบ่งกันกินแหมครับ
ก็
มาเขาไม่วันให้พ่อ
อ๋อ ไอ้ถ้ายอมันอันใหญ่เนาะ
ครับคันยกยอนี่คือมันอันใหญ่เลย
มันมันไม่เหมือนบ้านยายวันเด้บ้านยายวันมันคนภาคเหนือเนาะ มันแค่จำน้อยๆนะบ่บ่มองไง
ยกยอมันต้องข้างล่างครับ
อืม
เป็นไอ้น้ำลำพองอะได้อยู่
แต่ถ้าสมมุติว่าข้างล่างมันจะมีเหมือนกันไหม
นี่ครับมันก็ขึ้นมาจากข้างล่างแล้วนี่ปลา
บอก
แม่นครับมันขึ้นมาจากลำพอง
อ๋อมันจะขึ้นนี่มันขึ้นบ่ได้เนาะ
ครับมันก็ขึ้นมามาชนตรงนี้มันก็ขึ้นบ่ได้มันก็
อ๋อ
เล่นน้ำเล่นเอาฟองอากาศอยู่นี่
อืม ทำอะไรกินมันจะอร่อย
โอ้ปลานี่ ถ้าจะให้อร่อยดีๆเลยก็คือทอด
ตากแดดทอด
ทอด
ครับทอด ทอดมันก็บ่มันก็บ่มีหม้องกินเลยครับ
ตากแดด กรอบ
ทอดแต่ไม่ต้องตากหรือว่าต้องตาก
ได้คือกันครับบ่ตากก็ได้
อ๋อ บ่ตากก็ได้
ก็ตากก็ได้
เออ แกงแกงใส่อะไรนะตาว่า
แกงใส่นอกจบ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง
อืม แต่แต่ถ้าดีทอดดีกว่า <laughs>
ทอด กรอบทั้งทั้งดูกข้างในมัน
เออโอ้ยตาเพิ่งนี่ตาว่าได้เนาะ ตาเดินสองรอบน้าเดินรอบหนึ่ง <laughs> กินข้านโป๊ดดีว่าแกว่า ดกข้างล่างก็มีโอ้เยอะแท้ แล้วปลาอย่างนั้นแกขายโลเท่าไหร่
ปลาขาวบ่ครับ
เออ
ปลาขาว มันตัวน้อยมันก็อยากจะโลประมาณ สามสิบ
โอ้
แล้วแต่ตัวใหญ่ขึ้นก็ห้าสิบ
โอ้
มันมีหลายไซส์ครับ
ถ้าถ้าเป็น
มันไซส์ขนาดนี้ประมาณสาม
ถ้าเป็นบ้านยายเขาจะเอาไปแอบเนาะไปหมกแอบนะเนาะ แอบใส่ขมิ้นนะนะบ้านยายนะ
อ๋อครับ
เออ
แนวคนเหนือเพิ่นเพิ่นจะเน้นขมิ้นเนาะ
เออแอบเนาะ
ครับ ผมเห็นอยู่ผมเห็นแต่คนคนทางเหนือแล้วก็คนทางใต้ล่ะกินขมิ้น
ตำ ตำตำขมิ้นตะไคร้นะกระเทียมพริก แล้วก็เขาเขาเขากับปลาปลาขาวเนี่ยนะ แล้วก็ใส่ใบตองเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ย่างแล้วเขานึ่งก่อน นึ่งแล้วเขาก็มาย่าง เอามาลุ้นมาลุ้นนะนะลง เอาพ่อใหญ่ได้จักหน่อย ไหน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นั่น พ่อใหญ่ก็ได้อยู่นั่นเห็นบอก นั่น แก ตาตาแกว่าขายไปแล้วนะ เอฟ ซี วันเนี้ยเจ็ดร้อยเนี่ย เออ ตาเนี่ยได้เจ็ดร้อยแล้วเนี่ยเออเนี่ย ตาตาว่าวันนี้ตาได้ไปเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย เนี่ยเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น พี่เสื้อแดงกันเนาะ ว่าแก ไม่มาได้เยอะเนาะ อันนี้ของตา นี่ไม่ธรรมดานะเห็นแกได้อย่างนี้แกก็ได้ขายไปเจ็ดร้อยแล้วนี่วันเนี้ยมือนี่ ขั้นคงจะได้อยู่ตลอดมืด เดี๋ยวมาลุ้นพี่เสื้อแดงกันแป๊บหนึ่ง ปาดที่โตเนี่ยนั่นเห็นบ่เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น นั่นดู ปาดที่โตธรรมโมสังโฆปล่มปะเหลือนะเดี๋ยวดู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  อืม อืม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 ดูดิดูดิดูดิ โอ้ยเนาะ ได้เยอะแท้ ขอบคุณนะคะเนาะที่มาดูวันนี้เนาะยายวันพามาดูกันเอาปลา เขาบอกว่าปีนึงจะมีหนนึงเนาะเพราะว่าปลากล้วย ปีนึงก็จะมีครั้งหนึ่ง อันนี้คือเขื่อนหนองหานเนาะไอ้หนอง หนองอะไรนะ หนองหวายเนาะ ปลาขาว ปลาขาวที่เราเห็นเนี่ยตัวเล็กก็จะประมาณโลละสามสิบบาทเนาะ ถ้าตัวใหญ่ก็โลละห้าสิบเนาะ ยังไงก็ให้ เอฟ ซี ฝากไลค์ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะเนาะ วันนี้ยายวันพามาดูเขื่อน